ศักดิ์ศรีของคนของพระเจ้าคือการ ยืนหยัดด้วยความเชื่อ และความไว้วางใจในพระเจ้า ท่ามกลางวันแห่งความทุกข์ยากของเขา นั่นเป็นเกียรติและศักดิ์ศรี วันนี้หลายคนคงมีโอกาส รับศักดิ์ศรีนี้ คือวันนี้เนี่ยเวลาท่านเจอปัญหาท่านก็บ่นทำไมพระเจ้าให้ฉันเกิดแบบนี้ฉันมาเป็นคริสเตียนแล้วพระองค์ไม่ช่วยฉันพระองค์ไม่รักฉันแล้วหรือจะโอ๊ยเจอ ไอ้แบบนี้ไม่ค่อยมีศักดิ์ศรีเท่าไหร่นะศักดิ์ศรีเนี่ยพระเจ้ายื่นโอกาสแห่งศักดิ์ศรีมาให้ก็คือว่าท่ามกลางความทุกข์ความยากลำบากความเจ็บป่วยหรือปัญหาต่างๆเนี่ยฉันยังยืนหยัดมั่นคงในพระเจ้า ฉันไว้วางใจในพระเจ้าของฉัน พระเจ้าจะช่วยฉันอย่างแน่นอนพระองค์จะเปลี่ยนเหตุการณ์นี้ให้กลายเป็นพระพรยิ่งใหญ่แล้วคนทั้งหลายจะรู้ว่าพระเจ้าของฉันยิ่งใหญ่ขนาดไหน แล้วก็ถูกเผาต่อไป <laughs> แต่ท่ามกลางการเผานั้นเขากำลังได้รับศักดิ์ศรีที่ยิ่งใหญ่เขา ได้โอกาสยืนหยัดในความเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าท่ามกลางความทุกข์ยากนั้น วันนี้ความทุกข์นั้น เป็นโอกาสทองที่เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้า